ทำไรอ่ะ
ไก่เอาไก่ตัวเซฟ
ไปจับมันทำไม
เต่า
ปล่อยมันลูกปล่อยมัน
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปลูก
ปล่อยมันครับอ้ายตายเดี๋ยวเทไปทำเลยกูเดี๋ยวมันตายจู
อย่าไปแกล้งมัน ปล่อยมัน
แล้ว
ปวดจิบ
เอารถจับไป
พาป๊าไปดูลูกไก่ที่ล้าวหน่อยไป
เออขับรถเล่นไป เอ้ยอย่าไปชนมันดิ
โอ้นี่บาปเอ้ยยังตีสิ
อือ ไปแกล้งมันทำไม
เดี๋ยวมันตายอย่าแกล้งมันสิลูกบาปอ้าว
แล้วไอ้นี่ก็ไม่ไปไหนเลยนะมึง ไป
ไปไป
พี่อ่านทำไมไปปล่อยนู่น
ไปด้วย ป๊าป๊าไปไปก็ไป
ไม่เอาไม่กล้าจับมันเลยดิ
เราอาโชกุนจับจับพาป๊าไปปล่อยนู่นเร็ว
นั่นนาน
จับลูกไก่เอาไปปล่อยนู่นตัวบอกเลยพาไปปล่อย
จับไปจับจับมันไป
อาจับไปปล่อยนู่นเร็วไปปล่อยที่ล้าว
อ่าจับไปไปไปปล่อยตรงนู้นไปปล่อยตรงนู้น
ลูกลูกไม่กล้าจับเลย อย่าโยนนะอย่าโยนค่อยๆวาง
ไปปล่อยตรงนู้นไปไปไป
ไปถือไป
ไปเดินที่เล้าไปไปที่เล้าไก่เร็ว
แล้วไก่
เออพาไป
เออเดินไปเล้าไก่
แล้ว
ใส่
ไปเดินไปเล้าไก่ไปปล่อยมัน
นั่นไง
พาไปปล่อย ค่อยๆวางนะ
ค่อยๆวางดีๆนะ ไปปล่อยตรงตรงเล้าไก่ไปเร็ว
ไก่ไม่กลัวชนมันหมดแล้วอะ
ไปไปเออ ไปที่เล้าไก่ไปปล่อยที่เล้าไก่ไปให้แม่มันแม่มันอยู่ไหน แม่ไก่อยู่ไหน
ไก่อยู่นู่นนี่
อ่ะไปไปไปพามันไปให้แม่มัน เดี๋ยวแม่มันตามหาเลยเลยทีเนี้ย
จะมาตามหา
เออเอาโอเคค่อยๆปล่อย เออ เก่งมาก กินกินกินเหรอ เก่งมาก โอเค